Hello นวัต Glow This is all the new way ล้างหน้าไปปังนะ baby ผิววิ้งวาวขึ้น every day Cause it's Inglowative.
ฮัลโหลทุกคนค่ะกลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในห้องน้ำและวันนี้พีชจะมาล้างหน้าโชว์กันค่ะ เพราะว่าจริงๆอะเวลาที่เราดูโฆษณาหรือว่าคลิปวิดีโอการล้างหน้า มันดูสวยงามไปหมดเลยอะไหนจะแบบน้ำกระเซ็นอะฟองนุ่มๆดูพริ้วๆแต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าเพราะพีชเพิ่งได้ดู เอ็ม วี การล้างหน้าของ Nivea มาทุกคนค่ะ มันไม่ใช่แค่แบบบีบโฟมลงมาปุ๊บแล้วก็ถูๆน้ำหน้าวนๆบนหน้า แต่เขามีเทคนิคในการลูบลงแล้วก็ลูบขึ้นแล้วก็ลูบลงลูบขึ้น มันจะดีงามยังไง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ โฟมล้างหน้าวันนี้นะคะพี่ก็จะใช้ตัวเดียวกับใน เอ็ม วี เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ละจ้า นี่คือ Nivea Super White Pearl Foam นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการผิวที่ดูฉ่ำ glow ดูสุขภาพดีแบบไม่ต้องพึ่งไฮไลท์เลย และตัวนี้นะคะเขามีเซรั่มไข่มุกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เพิ่มเข้าไปก็ช่วยผิวของเราเนี่ยใสดูสุขภาพดีแล้วก็ชุ่มชื้นด้วย แล้วเขายังเพิ่มตัวมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นเข้ามาอีกนะคะทำให้เวลาที่เราล้างหน้าแล้วเนี่ยผิวของเราก็จะไม่แห้งตึงค่ะทุกคนค่ะ พร้อมแล้วไปล้างหน้ากันเลย
White Pearl Serum Foam yeah it's Serum Foam Cause it's Inglowative. Nivea White Pearl Serum Foam นวัต glow การล้างหน้าด้วยเซรั่มไข่มุก Let's glow ซื้อเลย โฟมไข่มุกมี Pearl Serum โฟมไข่มุกมี Pearl Serum นี่ก็คือนวัต glow ลูบลงคลีนผิวก็พร้อมจะโชว์ลูบขึ้นก็ได้ผิว glow Cause it's Inglowative. ล้างหน้าทั้งทีก็ต้องให้คลีนถ้าฉันว้าวในก็ยิ่ง
นี่นะคะนางแบบเขาทำออกมาแล้วดูน่ารัก แต่เราทำแล้วเป็นไง แอบน่ากลัวนิดนึงก็ไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ แต่การล้างหน้านะคะ ก็ลองดูค่ะ เป็นการลูบออกแล้วก็ลูบเข้านะคะ ลูบออกเนี่ยคือช่วยในการคลีนสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ เป็นการลูบลงมาตามแนวขนของเราเลย มันทำให้สิ่งสกปรกที่อุดตันตามรูขุมขนต่างๆเนี่ยออกมาจากผิวแล้วก็เราก็ลูบเข้าค่ะ เพราะว่าในโฟมล้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีพวกสารบำรุงอะไรต่างๆใช่ไหมมันก็จะเป็นการเหมือนผลักสารบำรุงลูบสารบำรุงเข้าสู่ผิวนะคะ แค่นี้ผิวมันก็จะสะอาดสบายแล้วนี่เลยล้างหน้าเสร็จแล้ว fresh มาก ฉ่ำ glow มากแล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยนะคะ นี่สินะที่เขาเรียกว่านวัต glow ของจริง ตอนนี้นะคะผิวของเราก็รู้สึกสะอาดแล้วก็สบายหน้าสุดๆไปเลยค่ะ พร้อมที่จะได้รับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะ step นี้ clean ออก glow เข้า ผิวจะได้วิบวับฉ่ำวาวสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย